เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ห้องถ่ายรายการโทรทัศน์นะครับ ซึ่งเขาตอนนี้เขากำลังถ่ายรายการ The Voice สยามยูไนเต็ดกันอยู่ เดินไปครับ และเราก็เดินมาถึงครับ เข้าไปดูกันเลย นี่จะเป็นห้อง control room นะครับ ข้างในจะเป็นห้องที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการควบคุมการออกโทรทัศน์นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทีมงานเราก็กำลังจะควบคุมการออกอากาศอยู่นะครับ โดยมีนาย switcher นี่ครับ switcher ที่ใส่แว่นนั่งอยู่ฟันเหยินๆตัวเตี้ยๆนะครับ ผมอีกอีกทำหน้าที่เป็นคนควบคุมสลับกล้องนะครับ ควบคุมการออกอากาศครับ แล้วจะเป็นมุมนี้ มุมนี้จะเป็นทีวีครับที่ไว้ดูก่อนการออกอากาศนะครับ ดูว่าต้องเลือกมุมกล้องที่ดีที่สุดในการออกอากาศเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ขนลุกเลยค่ะ
และนี่เป็นบรรยากาศสดๆจากห้องส่งของเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยครับ การประกวดร้องเพลงนะครับ
บอกว่าเรามีกลิ่นอายความลูกทุ่งสูงกว่าเป็นป๊อปแต่ว่าพอมาฟังวันนี้เว้ยแบบชอบ
แสดงว่าน้องเขาพยายามที่จะใช้เทคนิค
ดีลูกคอดีนะและที่บอกไปแล้วเมื่อวาน
วันนี้มาดูที่คนที่ยุ่งยิ่งกว่านี้นะนั่งอยู่กำลังคุมแล้วก็ม่วนกับการกดของเขา
หนึ่งแปดครับ
ผมเอาหำเป็นประกันได้เลยว่านี่ยุ่งจริง
ส่งตัว
กล้องหนึ่งหา
ๆกล้าครับกล้าของเรา
ข้อมูลมา
ทีมงานคนที่สองฮะ
นะครับ
นี่ครับ ชื่อจอยนะครับ
จอยทำอะไรบ้างครับ
ทำถามครับสัมภาษณ์ครับกล้องครับ
ทำทุกอย่างค่ะ ทำกล้องแล้วกลับมา นั่งสั่งเขาข้างในอีกทีหนึ่งดูดีปะ
มาต่อกันที่คนต่อไป เราจะแนะนำให้รู้จัก ตรงนี้เขากำลังยุ่งกันเลย เล็กคาราบาว เอ้ยไม่ใช่ครับ เล็กครับ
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 กล้องหนึ่งแนะนำตัวหน่อยครับ
ไป long shot ครับ
ชื่ออะไรเหรอ
medium shot full shot อะ medium กล้องหนึ่ง
ฮะ
อ่าที่
แนะนำตัวหน่อยครับ รู้แล้วชื่อเล็ก
ทำอะไร
ทำอะไรครับ
กล้องสอง
นั่ง
ไป long
ฮะ
long shot นั่นแหละสวยมากครับ
ทีมต่อไป
โอเคครับคัด